สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีตุลราศีกุมลัคนากุมนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคมนะคะ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ และยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวกุมเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Tower นะคะ Magician ค่ะ The Fool นะคะ หนึ่งถ้วย ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะ เคยอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีชาว วันพุธนะคะ วันอังคารนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อาจตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมบางคนเนี่ย อยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า มีพลังงานเก่าๆที่จบลงไปแล้ว พังทลายลงไปแล้วนะคะ หมุนเวียนกลับเข้ามาคุย กลับเข้ามาขอโอกาสในการซ่อมแซมความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน 2 นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล นะคะ ต่างภาษาต่างวัฒนธรรม แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือนะคะ คุณอาจจะกำลังพูดคุยสื่อสารนะคะ กับใครสักคนหนึ่งนะคะ เพิ่งจะเริ่มต้นที่จะคุยกัน ยังไม่ได้จริงจังอะไรมากมาย คุยกันแบบ สบายใจอะไรประมาณเนี้ย นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วค่ะ สามารถสคริปต์เข้าผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากค่ะ เพราะเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นอย่างไรนะคะ 9เหรียญค่ะ ไพ่6ถ้วยนะคะ Judgment ค่ะ เป็นไพ่ Chariot นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม มีพลังงานเก่าๆกลับเข้ามาจริงๆด้วยนะคะ เป็นคนรักเก่า เป็นเพื่อนเก่านะคะ เป็นแบบสมัย Puppy Love เลยก็ได้นะคะ หรือคนรู้จักเก่าๆนะคะ มีการเข้ามานะคะ มีการเข้ามา ในช่วงชีวิตของคุณในช่วงนี้นะคะ ในช่วงพฤษภาคมนะ ซึ่งชาวกุมเองเนี่ยจะรับหรือไม่รับอันนี้แล้วแต่คุณเลยนะคะ แต่ว่ามันมีพลังงาน มีบรรยากาศของการกลับเข้ามาคุย มีบรรยากาศของการแบบเข้ามาหยิบยื่นขอคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ทักมาบ่อยๆอะไรเงี้ย จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่เอาจริงๆแล้วถ้าหากว่าไม่ใช่คนเก่าๆอ่ะ ก็มีโอกาสที่จะเป็นคนใหม่นะ เป็นคนใหม่ๆก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าใหม่ในที่นี้ คนใหม่ที่นี้อาจจะเป็นคนเก่าในอดีตชาติก็ได้นะคะ ชาวกุม ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าใน part ของความคิดและความรู้สึกนะคะ ของชาวราศีกุมลัคนากุมกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงค่ะ ไม่ว่าคนที่คุณคิดถึงจะเป็นใครนะคะ อยู่ในสถานะไหนนะคะ ขอให้มีคนที่คิดถึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวกุมก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกค่ะ 9 ถ้วย Justice ค่ะ ไพ่ Queen ถือดาบ และเป็นไพ่ The Star นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ ตามหน้าไพ่นะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ เป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีแรงดึงดูด มีความชาย มีความ เขาเรียกว่าน่าสนใจนะคะ คนคนนี้นะ เท่าที่คุณรู้สึกนะคะ แต่คุณก็รู้สึกว่าภายใน บุคลิกภาพหรือแรงดึงดูดหรือความชายของเขานั้นภายใต้สิ่งเหล่านี้ มันมีอะไรบางอย่างที่ตัวคุณยังต้อง เขาเรียกว่าตั้งดาบรับอะค่ะ ประมาณว่ายังต้องคอยต้องระวังตัวอยู่เหมือนกัน ยังดูไม่น่าไว้ใจสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนคนนั้นค่ะ คนที่ชาวราศีกุมลัคนากุมคิดถึง คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ไพ่8ถ้วยค่ะ ไพ่8ไม้เท้า ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ Lover ค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ คนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ มิถุน ตุลกุมนะคะ ธาตุเดียวกันกับคุณเลยเนาะ มีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ธาตุน้ำเนาะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขามองว่าคุณพร้อมที่จะเดินหันหลังให้เขาอยู่ตลอดเวลาถ้าหากว่าเขา ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ถูกใจคุณอะถ้าหากว่าเขาทำอะไรไม่ถูกใจคุณ เขารู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะหันหลังให้เขาตลอดเลยอะไรประมาณเนี้ยทั้งๆที่ความจริงแล้วเขาชอบคุณเขาตกหลุมรักคุณเขาอยากคุยกับคุณ นะคะ เขาอยากที่จะ เข้ามาเติมเต็มนะคะในชีวิตของคุณแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็คือความคิดนะคะและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกุมลัคนากุมเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่เดวิล ไพ่สามไม้เท้าค่ะ ไพ่สามเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ไฮพินเทสชาวราศีกุมลัคนากุมในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่มองว่าน่าจะมีการ พูดคุยสื่อสารนะคะ เริ่มจากการให้โอกาสจากการเป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรประมาณนี้นะ จะยังไม่ได้มีการคืบหน้าอะไรมากไปกว่าที่เป็นอยู่นะคะ เหมือนกับในระหว่างที่คุยในระหว่างที่ให้โอกาสก็ดูๆกันไปก่อน แต่ว่าจะให้ สถานะเป็นได้แค่เพื่อนกันเท่านั้นนะคะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Emperor ไพ่1ไม้เท้า ไพ่7ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่8ดาบชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในส่วนของคำแนะนำไพ่บอกว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์คุณชัดเจนไปได้เลย คุณชัดเจน คุณบอก คุณสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาได้เลยนะคะ แล้วก็ใน part ของความสัมพันธ์นะไพ่บอกว่าจงหนักแน่นแล้วก็เข้มแข็งในเป้าหมายในเรื่องราวของความรักของตัวเองไว้นะคะ ถ้าหากว่าคนคนนี้เขาไม่ได้มาแบบเล่นๆแบบจับเสือมือเปล่าหรืออะไรจริงๆอ่ะ ไม่มองว่าเขาก็น่าจะพร้อมที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พิสูจน์ตัวเอง นะคะ คุณยังไม่ต้องจินตนาการ ยังไม่ต้องเพ้อฝัน ยังไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นอะอยู่บนโลกของความเป็นจริง นะคะ ให้มากที่สุดเนาะ รักตัวเองให้มากที่สุดด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ